สวัสดีเช้านี้เบิ่งอาหารของโรงเรียนเสริมทักษะการนวดไทยอุดรธานีนั่นเด้อีหลานนั่นเด้ เออนั่น ถ้าลูกบ่อยู่นี่บ่มีไผเฮ็ดได้นี่ลูกทั้งป่ามึงดู ถ่ายอีหลาผู้เดียวนี่
ใช่แม่ครัวเนาะ
อันแล้วยังมาพากันเฮ็ดเนาะ พากันเฮ็ดหยังกินมื้อนี้จะอ้อมว่าติ
เอาแกงอ่อมไก่
นี่คือชีวิตของนักเรียนโรงเรียนเสริมทักษะการนวดไทยอุดรธานี
อยากกินขนมเส้นบ่
โอ้ยแฮงผู้น้อยอย่าต่ำสูงมันสิเด่นใส่ตา
อยากกินขนมเส้นบ่เดี๋ยวเฮ็ดน้ำยามื้อรุ่น
แบบทูบ่ เอาซื้อมาจะคนละโล
วันหน้าวันหน้า
2 โลก็พออิ่มนะ
จัก10 โลโหลดหลายคน
โอ้ยจะกินพวกเพิ่มได้
<laughs> อีหลาฉีดยาฆ่าเชื้อแล้วมันบ่มื้อนี้น่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เออวัดอุณหภูมิเจ้าของแล้ว
เรียบร้อยแล้วค่ะ
<laughs> อยู่ทุกมื้อก็วัดทุกมื้อแม่นบ่
แม่นค่ะ
ต้องวัดทุกมื้อเด้อลูกนะเพราะว่า มัน ป้องกันไว้ดีกว่าเฮาบ่ป้องกันแม่นบ่
อืม แต่บ่ลูก
ตอนเช้ามาก็ขยันขันแข็งเฮ็ดกับข้าวกัน